วันนี้ที่พี่มาตรวจวัดสายตาพี่มีปัญหาสายตาอะไรบ้างคะ
ก็สายตาสั้นครับสายตาเอียงครับ
แล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างคะที่ทางผู้บัญชาการต้องมีโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ
รู้สึกดีใจครับที่ผู้บังคับบัญชาได้ห่วงใยผู้ใต้บังคับบัญชาแล้วก็ ภูมิใจกับหน่วยงานนี้ที่คอยดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างอย่างดีครับ
เป็นสายตาสั้นแล้วก็เอียงค่ะ
ค่ะแล้วปกติตัดเอ่อปกติใส่แว่นใช่ไหมคะ
ใส่แว่นตลอดค่ะ
แล้วเราตัดแว่นครั้งหนึ่งเนี่ยเราใช้ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณเจ็ดพันค่ะ
อืมแล้ววันนี้ที่ทางผู้บัญชาการกล้องจัดโครงการนี้ขึ้นมาเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายแล้วก็เพิ่มคุณภาพชีวิตในการมองให้มันชัดขึ้นค่ะ โดยครั้งนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ
เป็นสายตาสั้นแล้วก็สายตาเอียงเอ่อถ้าปกติเราจะใช้อยู่ที่ประมาณสี่พันถึงหกพันค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะพอสมควรค่ะ ก็ขอบคุณมากค่ะ
เกี่ยวข้องอะไรกับอ่าข้าราชการตำรวจสอบสวนกลางเหรอคะ
เป็นคุณแม่ของลูกสาวค่ะ ลูกสาวเป็นตำรวจค่ะ
ถ้าตก ปกติคุณแม่มีปัญหาสายตาไหมคะ
มีค่ะ
คุณแม่มีปัญหาสายตาอะไรคะ
เป็นต้อกระจกค่ะ
อ๋อแล้วมีสายตาสั้นสายตายาวอะไรไหมคะ
มีค่ะ
แล้วปกติตัดแว่นนะคะแม่มีค่าใช้จ่ายต่อครั้งประมาณเท่าไหร่คะต่อ
สองพันกว่าค่ะ
อ๋อ แล้ววันนี้รู้สึกยังไงที่ทางตำรวจสอบสวนกลางอะค่ะ มีนโยบายตัดแว่นฟรีให้ข้าราชการตำรวจแล้วก็ครอบครัวค่ะ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ ไม่ต้องใช้จ่ายอะไรเลย
ครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าพี่ก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับสวัสดิการของข้าราชการตำรวจในสอบสวนกลางแล้วก็ครอบครัวนะครับพี่เชื่อว่าถ้าสวัสดิการดีเขามีกำลังใจที่ดีนะครับก็จะมีความสามารถในการทำงานสูงขึ้นนะครับมีความตั้งใจมีความทุ่มเทเต็มที่เพื่อพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เรามองว่าเป็นสวัสดิการให้กับข้าราชการตำรวจสอบสวนกลางนะครับก็คือการตัดแว่นนะครับทั้งแว่นสายตาและแว่นกันแดดให้กับ พี่น้องตำรวจสอบสวนกลางของเรานะครับรวมถึงครอบครัวนะครับก็ เราทำงานเราแสวงหา partner นะครับเรามี partner เป็นบริษัท Essilor ซึ่งเขาเป็นบริษัทจากฝรั่งเศสนะครับก็คือคนที่ผลิต เลนส์ของ Ray-Ban ของยี่ห้อดังๆทั่วโลกนะครับถือว่าเจ้าใหญ่ที่สุดในโลก เราก็ลงทุนในประเทศไทยเนี่ยเป็น site ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วเขาก็มีมีโครงการดีๆก็คือ One Sight Foundation ที่คอยช่วยเหลือสังคมชุมชนนะครับเพื่อสำหรับคนที่ ไม่มีโอกาสหรือคนที่เขาอยากจะช่วยให้มีโอกาสได้ใช้แว่นอะไรต่างๆนะครับ ก็เราก็เลยคุยกันนะครับว่าอันนี้เป็นวินวินนะครับเขาก็ได้ตามนโยบายตามโครงการของเขาเราก็เอาเขามาสนับสนุนพวกเรานะครับ พวก CIB สตาฟของเรานะครับ ก็พอเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถไปดูแลความปลอดภัยในสังคมนะครับ ก็เกิดประโยชน์ต่อเขาเหมือนกันก็คือ บริษัทเขาก็จะมั่นคงนะครับ เรื่อง Public Safety ก็ไม่ต้องเป็นห่วง เราก็ดูแลให้นะครับครับ
อ่าจริงๆแล้วนะคะมันมันเราเราได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะกับท่านผู้บัญชาการว่าท่านเองเนี่ยคือเรามีทั้งกำลังพลที่อ่าส่วนหนึ่งเป็นกำลังพลที่อ่าสามารถดูแลตัวเองได้มีฐานะเนาะแต่ว่ามันก็ยังมีกำลังพลส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะที่ท่านอยากจะดูแลด้วยเป็นอ่าในส่วนของชั้นชั้นผู้น้อยอย่างเงี้ยค่ะท่านก็เลยอ่าเหมือนกับประสานงานกับทางบริษัทว่าเรามีโครงการลักษณะนี้หรือเปล่าที่จะเข้ามาช่วยกันดูแลอย่างเงี้ยค่ะแล้วทางเราเองเนี่ย อ่ามูลนิธิวันไซต์เนี่ยเรามีอ่าโครงการลักษณะแบบนี้อยู่แล้วทั่วประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าก็เลยเหมือนมันมันง่ายตรงที่ว่าเรามีจุดเริ่มต้นที่ดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็แค่มาสานต่อให้มันอ่าดีขึ้นดียิ่งขึ้นแล้วก็ให้กับคนที่เขาเข้าไม่ถึงเนี่ยได้เข้าถึงอุปกรณ์ที่ดีนะคะเราก็จะมีอ่าอุปกรณ์ค่อนข้างหลากหลายเนาะก็คือมีแว่นสายตายาวสายตาสั้นนะคะส่วนอ่าสำหรับท่านที่มีสายตาที่หลากหลายค่าสายตาเนาะอาจจะมีสั้นและเอียงหรือยาวและเอียงอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีบริการอ่าเราเรียกว่าให้ prescription นะคะ prescription เนี้ยจะเป็นการที่เราจะไปตัดอ่าที่โรงงานของเราแล้วก็ส่งกลับมาให้ที่นี่ภายในอ่าหกสัปดาห์ค่ะก็มีแว่นอ่าทั้งแว่นสายตาแล้วก็แว่นกันแดดค่ะให้ฟรีเลยไม่ได้มีคิดค่าบริการใดๆ